อยู่แล้วครับผม มาแล้ว พอ พอ
น้ำตัก น้ำตัก
พอ พอ โอ้ สวย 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 โอ้ย เดี๋ยวนะครับผม มาแล้วครับ
น้ำตัก น้ำตัก น้ำตัก
มาแล้ว ปลาบ่ทันได้เข้าฝั่งอยู่ นี่กัน
ผมดึงมาพี้นะ น่าจะง่ายกว่า
เออ แค่นี้เลย อุ๊บ นี่ครับผม ใส่ปลา ใส่สวยๆ อื้อหือ ใส่
อย่าดื้อสิลูก อย่าดื้อสิลูก
อย่าดื้อจังใด
เอาซะ ผมมาพี้ผมบ่เห็นนะ อุ้ย คลิปหน่อยๆ นี่ก่อน
อุ้ย บ่อยู่ บ่อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว งัดออกมาก่อน เอา เข้าหญ้าแล้ว
ลง
ไปแล้ว
บ่ บ่ บ่
ยังอยู่อยู่ เข้าหญ้า โอ้ย
เบิ่ง เอา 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 โอ้ย งัดเบ็ดจังใดไปงัดจังซั่นไปลงแต่มันสิตัว
เอา
มันสิออก
บ่ออกแล้วน่ะ
บ่ มันคาหญ้าอยู่ที่นี่
ครับ วิถีเซียนครับ เอา ระวัง ระวัง ลงไประวัง ผ้าบ่ถอด หลุดแล้ว หลุดแล้ว
เดี๋ยว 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 มันคาบเป็นงานอยู่
เอา เอาหยังเดี๋ยวเนี้ยตักบ่ เอา
บ่ เดี๋ยวสิ ให้มัน น่ะ มันกัดหญ้าอยู่มันนี่ มันกัดหญ้าอยู่ มันคายกัน อ้าปากทำไมลูก อ้าปากทำไมลูก เดี๋ยว ออกแล้ว เอา
เดี๋ยว
เอาหน้าตัก ปึ๊บ โอเค
เอา
บ่ เอา เบ็ด
ขึ้นได้บ่บัดนี้คน
ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวผมปล่อย
เปิดหน้าลง เปิดหน้าลง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
งัดตัวนั้นลง เอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว บ่รู้จักว่าสิจับหยังได้เลย
วิธีเซียนนี่ทุลักทุเลขนาด
ทุลักทุเลเกม
โอเค
เอา
โอ้ ใส่ไง
ตัวใหญ่ครับผม ตัวใหญ่
น่าจะโล มันก็จะใส่สวยๆ